นี่แหละมหาลัยที่ฉันใฝ่ฝัน
เฮ้ยทำบ้าเลยวะ
ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ เอ้าจะสมัครเรียนตรงไหนวะเนี่ย
เอาไอ้ไอ้
ไอ้แบงค์
ไปไหนมาวะเนี่ย
มาสมัครเรียนแล้วมาได้ไงเนี่ย
กูเดินมาดิ
เอ้ากลัวนั้นเนี่ย
แล้วมึงมาทำอะไรตรงนี้เนี่ย
ก็หาทางเข้าอยู่เนี่ย
เขาให้เข้าทางด้านข้างขึ้นไปทางชั้นสาม
เอ้าจริงดิ เออแบงค์เรียนคณะอะไรวะ
กูจะมาสมัครไอ้นี่ไง Visual Effect อะ ที่คุยกันไว้ไม่ได้อะ
เออกูว่าแล้วกูถึงลืมมึง
เออแม่งเจ๋งเว้ย
เอาดิเดเด้ สวัสดีครับอาจารย์
อ่าสวัสดีครับ
ครับอาจารย์ Visual Effect เนี่ยเป็นยังไงครับ
เอ่อเดี๋ยวอาจารย์อธิบายก่อนสั้นๆให้ได้ใจความนะ
ได้ครับผม
เอ่อศาสตร์หนึ่งก็คือเรื่องของภาพยนตร์ใช่ไหมฮะเอ่ออีกศาสตร์เรื่องของ ซี จี นะแล้วก็เอา ซี จี มารวมกันเป็น Visual Effect
กลับยังไงวะ
กับสองแถว
เฮ้ยไว้เจอกันเว้ย
เออไว้เจอกัน เฮ้ยรถจะหมดแล้ว